แฟนบอลลิเวอร์พูลออกอาการหัวเสียกันไม่น้อย หลังทีมรักพลาดชัยชนะในเกมบุกเสมอนิวคาสเซิ่ล 3-3 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยมีนักเตะอย่างควีวิน เคลเลเฮอร์และดาร์วิน นูนเญซตกเป็นเป้าหลักของการวิจารณ์ครั้งนี้ ในเกมดังกล่าวลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตทำท่าว่าจะเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ หลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดเบิลพาทีมพลิกแซงนำ 3-2 ในนาทีที่ 83 แต่แล้วความผิดพลาดในช่วงท้ายเกมก็เกิดขึ้นเมื่อเคลเลเฮอร์พุ่งออกมาตัดบอลจากฟรีคิกแต่พลาดอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ฟาเบียนแชร์ยิงประตูตีเสมอในนาทีสุดท้ายไปแบบสุดช็อก เหตุการณ์นี้ทำให้เคลเลเฮอร์ไม่รอดโดนแฟนบอลตำหนิ โดยหลายคนชี้ว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ที่หนักกว่านั้นคือดาร์วิน นูนเญซที่ถูกโจมตีเรื่องการจบสกอร์ ซึ่งทำให้แฟนๆอดทนไม่ไหว แฟนหงส์รายหนึ่งระบายผ่านเอ็กว่า นูนเญซไว้ใจไม่ได้ ปีหน้าเราต้องหากองหน้าคนใหม่แล้ว อีกคนเสริมว่า เคลเลเฮอร์กับนูนเญซทั้งคู่ติดหนี้ซาลาห์ครั้งใหญ่เลย ผลงานแบบนี้มันเหมือนเราแพ้ไปแล้ว ในขณะเดียวกันฟอร์มของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าเจ้าบ้านที่ยิงประตูสุดสวยในครึ่งแรกก็กลายเป็นประเด็นเปรียบเทียบกับนูนเญซ ทำให้สาวกเดอะคอปหลายคนยิ่งหัวร้อน ดูอิซักเล่นแล้วหันมาดูนูนเญซของเรา มันน่าหงุดหงิดจริงๆ แฟนคนหนึ่งกล่าวตรงๆ อีกคนตบท้ายแบบเจ็บๆว่า ถ้าเราได้อิซักมาแทนหลักก็ปัญหาแบบนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ แม้ลิเวอร์พูลจะยังครองจ่าฝูงแต่เกมนี้ก็สะท้อนปัญหาที่ทีมต้องเร่งแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือการจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบคมพอ ขณะที่แฟนๆยังคงหวังว่าทีมจะกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในเกมถัดไป แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ